สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กมาอีกแล้ว แต่วันนี้ไม่ปลูกผักงดปลูกสักวันหนึ่ง แต่ที่จริงป้ากิ๊กก็ปลูกด้วยเมล็ด ต่างหากแล้วล่ะ เช้ามาก็เพาะนู่นเพาะนี่ไปแล้ว แต่ว่าไม่ถ่ายคลิปการปลูกวันเนี้ย ว่างๆก็เลยมานั่งเด็ด ไปพักผ่อนนอนก็ไม่หลับค่ะ ลุกขึ้นมาก็มาไซผักเอาใบเน่าใบเสียอะไรของพาสลีออกไป ก็เลยไปเก็บผักมา ไปข้างบ้านอีกไปเก็บผักอีก เดี๋ยวจะเก็บต่อ วันนี้จะมาคุยนะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับความงามของผักในสวนเนี่ย ได้สูตรใหม่มาบอกค่ะ ที่จริงมันก็ไม่ใช่จะสูตรใหม่นะ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้เอามาใช้เนาะ ป้ากิ๊กสอนทำไปแล้ว วันนั้นสารสกัด สารสกัดพืชสดค่ะ สารสกัดพืช แต่ก็เป็นพืชสด สอนทำไปแล้วค่ะ วิธีทำก็คือ ใช้พืช ผักของเรานะคะ หนึ่งถัง ถังก็ ประมาณสิบลิตรนะคะ ถังน้ำ แล้วก็เอาผักใส่ให้เต็มประมาณนั้นแหละ แล้วก็มี น้ำอีกสิบลิตร กากน้ำตาลกับ อี เอ็ม อย่างละสาม สามร้อยซีซี สามร้อย มิลลิลิตร อันเดียวกันนะคะ หมัก เนี่ยค่ะ ทีนี้ มันเหม็น ที่จริงเขาให้หมักเจ็ดวัน ป้ากิ๊กก็เอาไว้เป็นเดือนแล้วล่ะ ไปเปิดดู โอ้โห มันเหม็นมากๆเลยค่ะ ตายแล้วตกใจจะทำไงเนี่ย จะเอาไปเทก็คงไม่ไหว เทเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็จะเหม็น เอ๊ะ จะทำยังไง ป้ากิ๊กก็เลยเอา เอา อี เอ็ม นะคะ หนึ่งขวดประมาณเนี้ย เพราะเราทำไว้เยอะเนาะ เอา อี เอ็ม มาเทลงไปหนึ่งขวด แล้วก็ปิดไว้อีก เวลาก็ผ่านไปมันก็เดือนเศษๆแล้วค่ะ ปกติสูตรนั้นหมักแค่เจ็ดวัน ป้ากิ๊กก็ไปเปิด เปิดอีก เออ มันก็เบาไปละ เบาไปประมาณครึ่งนึง ก็เลยตักน้ำใส่บัวรดน้ำ บัวใหญ่ๆสิบลิตร แล้วก็เอาแก้ว ตักขึ้นมาครึ่งแก้วใส่ลงไปในบัว พอเทลงไปแค่นั้นค่ะ กลิ่นมันฟุ้ง โอ้โห กลิ่นมันแรงมากเลย มันเหม็น มันอยู่ด้านนี้ค่ะ ด้านแท้งน้ำของบ้านป้ากิ๊ก พอดีมันติด ติดกับน้องเขา กลัวเขาเหม็น รีบปิดฝาถัง เทใส่ในบัวแล้วกลิ่นฟุ้งเลย ป้ากิ๊กก็หิ้วบัวรดน้ำวิ่งจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายหน้าบ้านตัวเอง วิ่งใหญ่เลยค่ะ เอาไปรด ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน ก็เอาไปเทใส่ ข้างรั้วมีต้นกระเจี๊ยบขึ้นสองต้น กับไอ้คณะชายาอีกสองต้นประตูทางเข้าด้านด้านซ้ายมือ บ้าน บ้านป้ากิ๊กจะมีสองประตูเนาะ ป้ากิ๊กก็เทไปจัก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 เทลงหมดเลย โอ้โห มันกลิ่นมันฟุ้งมันเหม็นค่ะ ตาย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 ตกใจ ป้ากิ๊กก็เอาดิน พอดีมีดินอยู่ตรงนั้นน่ะ อ่า ถังเล็กๆ ก็เอาโรยทับหมดเลยค่ะ โรยโยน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 ใส่แล้ว โอ้โห เกือบเป็นลมค่ะ เสร็จแล้ว ผ่านมาสามวัน ก็ยังคิดตายจะทำยังไงจะเอาไปทิ้งที่ไหนผ่านมาสามวัน ไอ้ต้นที่เอาไปรดไว้ค่ะมันโตพรวดเลยต้นกระเจี๊ยบแล้วก็แตกยอดออกมาขาวหมดเลยค่ะยอดอ่อนสีขาวอ่อนโอ้โหมันงามผิดหูผิดตาเลยเกิดความเสียดายแล้วทีเนี้ยโอ้โหตายทำไมมันงามอย่างนั้นล่ะ กระเจี๊ยบมันขึ้นเองค่ะไม่ได้ขุดป้ากิ๊กก็เลยเก็บไว้อีกแล้วก็มามากรองเสียดายเอาแล้วทีนี้ก็เอามารดผักในสวนอีกนะ ก็รอจังหวะที่เขาไปทำงานกันหมดเนาะก็เอามาผสมน้ำแล้วก็รดรดผักพอรดไปได้สักพักกลิ่นมันจะจางค่ะ มันก็จะหายไปลงไปในดินเนาะแล้วก็ระเหยไป มันคงไม่แพ้กับไม่แพ้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะป้ากิ๊กว่ากลิ่นคล้ายๆ มันเหม็นพอๆกันแต่ว่ากลิ่นคนละอย่างอันนี้มันเหม็นถ้าใครเคยซื้อ อี เอ็ม ตลาดใช้นะคะกลิ่นมันจะเหม็นเน่าอย่างนั้นแหละ เหมือนกับหญ้าเน่า อี เอ็ม ส่วนมากนะคะมันก็ไม่ทุกยี่ห้อนะแต่ว่าส่วนมากตามที่ใช้มา ก็ป้ากิ๊กก็ใช้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วแล้วก็เพิ่งจะมาทำของเราเองเนาะมันเหม็นค่ะอันนั้นเปิดออกมาเวลาเรามาผสมอะไรก็เหม็นกลิ่นเดียวกันเลยค่ะ ป้ากิ๊กก็เอามารดผักในเนี่ย โอ้มันงามผิดหูผิดตาเลยค่ะดูผักปลังเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะใบ <laughs> กลางคืนป้ากิ๊กเปิดไฟลงมามันติดอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันเป็นมันแผลบโอ้โหพ่อผักปลังนะมันงามมันเป็นมันเหมือนกับเอาน้ำมันหมูไปทามันเลยตายทำไมมันงามอย่างนั้นล่ะ มันงามน้ำไอ้เนี่ยค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยน้ำหมักเนี่ยถ้าใครใจกล้าใจถึงนะคะทำไว้ใช้เลยค่ะสูตรอยู่ในคลิปทำไปแล้วเนี่ยป้ากิ๊กกรองไว้เนี่ย ไม่ทิ้งเด็ดขาดเลยค่ะเดี๋ยวจะเอาไปปลูกอะไรไปขุดหลุมแล้วก็เอาเทลงก้นหลุมนะคะ แล้วเราก็เอาดินกลบแล้วเราก็ปลูกโอ้โหงามแน่นอนเลย เพราะว่าเอาไปรดผักกาดก็งามผักกาดก็งามเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะมันงามมันงามผิดหูผิดตาจริงๆ ผักนี่งามหมดเลยค่ะแล้วก็ผักโขมผักโขมตรงที่อยู่ตรงนู้นใบ ใบพอๆกันอย่างนี้เลย มันไม่น่าเชื่อ มันสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ทีนี้มาดูผักโขมนะคะ มันต้นเดียวๆอยู่ตรงเนี้ยเราเดินมาด้านนู้นก็เอารถเข้ามานี่เลยเอาบัวจ่อมาเลยค่ะ โหดูใบมัน ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะแก่เนาะจะออกดอก ดูค่ะ ผักโขม ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะ <laughs> มันงามจริงๆ อ่าดูผักปลังผักปลังอันนี้ก็มันจะตายไม่ตายแหละสองต้นป้ากิ๊กเอาออกจากกระถางก็เอาจิ้มไปเนี้ยจิ้มไปตรงเนี้ย โอ้มันได้ปุ๋ยดี ดูค่ะ เดี๋ยวให้ดู โอ้โห นี่ค่ะ ยอดอ้วนๆทั้งนั้นเลย มีแค่สองต้นนะแต่ก็ออกยอดดีจัง นี่ ยอดใหญ่ๆอ้วนๆ ยิ่งตัดยิ่งแตก ถ้าเราไม่ตัดก็ไม่แตก ยอดอ้วนๆทั้งนั้น นี่ค่ะ ผักงามน้ำหมัก อ่ะ ตรงนั้นมี ป้ากิ๊กถ่ายคลิปการปลูก อ่ะ เดี๋ยวขอเดินไปก่อนกันละกัน มันคับแคบ ปลูกฟักทอง ถ้าย้อนไปดูจะเห็นนะคะ ทดลองปลูกฟักทองหน้าแล้ง ปลูกไว้สามหลุม ก็ติดหมดนั่นแหละ แต่ว่าจะออกลูกอยู่หลุมเดียว มันเป็นฟักทองหน้าแล้ง แล้วก็คงไม่โต เนี่ย ต้นอื่นกำลังจะออกดอก เพราะว่าก็เพิ่งจะไม่นานเนาะ ตอนนี้ฝนเพิ่งกำลังจะลง เราก็จะปลูกใหม่ ทีนี้หันไปดูผักข้างหลัง ผักปังก็เห็นแล้วเนาะว่ามันใบใหญ่ตลอดเลย เดี๋ยวขอขยับไปค่ะ อ่า มะกอกเหลืองแล้วนะคะ เห็นไหมทิ้งไว้นานแล้วมะกอกสองพวง สงสารต้นมันเนาะ มันหนัก เอาออกเลย คงจะแก่แล้ว เหลืองแล้วค่ะ มะกอกในสวนเล็กๆ สวนหน้าบ้านของเรา ทีนี้จะพามาดูกวางตุ้ง กวางตุ้งดอก อันนี้ฮ่องเต้กินพอละยังไม่กิน รอชุดนั้นโตอีกนิดนึงแล้วก็จะเอาออกหมดเลยค่ะ จะได้ลงอย่างอื่น คงจะไม่เอาต้นตอไว้ มาดูกวางตุ้ง ไม่ใช่ เออใช่ กวางตุ้งดอก อันนั้นกวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้กวางตุ้งดอกนะคะ กำลังจะออกดอกค่ะ เห็นไหม เนี่ย อันนี้ดอกสั้นๆอยู่ กำลังจะออกดอกเต็มเลย แล้วก็อันนี้ดอกยาวนี่ปล่อยไว้ก็จะแก่ละ กวางตุ้งดอก ที่จริงตอนหวานนะคะ หวานนิดเดียว หวานแค่บางๆ คุณลุงว่ามันแน่นเกินไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้หวานแน่นหรอก หวานบางๆ พอเขาโตมาเขาก็แน่นของเขาเองกรอบมากเลยค่ะ จับตรงไหนก็กรอบไปหมดเลย ผัก พอน้ำ อืมเนี่ยถ้าใครยังไม่ปลูกปลูกเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนโปรยปลายนิดๆ ก็โอเคค่ะ ดีกว่าไม่ลงเนาะ แล้วก็ปลูกก็งามดูใบ ป้ากิ๊กตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แครอท โอ้มันงอกออกมาใหม่ มันงามมากเลยค่ะ ดูเนี่ย งามน่ากินเป็นผักสดมากๆเลย พอเห็นแล้วก็เอาไปกินกับน้ำพริก แต่ไม่ได้ตำน้ำพริกนะวันเนี้ย แต่ก็ตัดผักไปเยอะเอาไปกินพรุ่งนี้ จะกินแล้วค่อยลงมาตัด เนี่ยสดมากเลยค่ะ กำลังอ่อนๆทั้งนั้นเลย ก็แตกออกมาใหม่ เนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย นี่ค่ะน้ำหมักที่บอกป้ากิ๊กบอกนะเอามารดหมดเลย มันงามผิดหูผิดตาเลยค่ะแค่สองวันแค่นั้นแหละค่ะเห็นผลเลย อันนี้ก็ ต้นอยู่นิดเดียวก็ขึ้นมาเต็มแล้วดูสิ อันนี้หว่านทีหลังค่ะ กวางตุ้งดอกอันนี้หว่านใหม่อีกเมื่อคืนฝนลง เลอะเทอะเลย นั้นต้นเล็กเพิ่งจะ โรยเมล็ดเขาผักชีเห็นไหมคะ ผักชีก็งามเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวก็โตเดี๋ยวก็สูงขึ้นมาเต็มละ ชีงามมาก อ้าว ผักปลัง สามวัน ล้นอีกแล้วค่ะยอดยอดผักปลัง ขึ้นช่ายนี้ตัดใบออกไปหมดแล้วขึ้นมาใหม่เนี่ย ขาวๆสีเหลืองอ่อนๆอย่างเงี้ยคือเขาขึ้นใหม่ แล้วพอเราตัดแต่งใบแก่ทิ้งเขาก็จะขึ้นมาใหม่ แต่ผักปังป้ากิ๊กคงยังไม่ตัด เพราะว่า ไม่รู้จะไปทำอะไรกินเนาะ พรุ่งนี้ต้องหาเมนูก่อน ตัดแป๊บเดียวก็ขึ้นเต็มหมดเลยค่ะยอดเนี่ยเห็นไหม โอ้ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกัน อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบแดงนะคะ ใส่ น้ำหมักพืชสด ป้ากิ๊กก็มาขุดล้อมรอบเป็นวงเลยค่ะแล้วก็เอาน้ำหมักเหม็นๆนั่นแหละ ผสมน้ำมาราดใส่จนเจิงหมดแล้วก็เอาดินกลบเข้าไป โอ้งามค่ะ เห็นไหม งามแตกเนี่ยแตกยอดดีจังเลย เดี๋ยวก็เป็นพุ่มละ ต้องรดเวลาคนไม่อยู่ เขาจะมาหยอดใส่ให้หมด ผักเห็นไหมคะผักบุ้งวันนั้นป้ากิ๊กก็มาตัดไปจนติดดินแล้วนะ ตัดติดดินเขาก็แตกขึ้นมาใหม่อ่อนๆอย่างเงี้ยเป็นผักบุ้งสวนข้างบ้านก็เหมือนกันค่ะแตกขึ้นมานะยอดขาวเต็มไปหมดเลย เราต้องขยันตัดแต่งนะคะ ต้นไม้ในสวน ผักโขมนะเม็ดกระเด็นไปตรงไหนก็ขึ้นโตอีกหน่อยก็ตัดยอดไว้อันนี้ก็เห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลย พอเราตัดเขาก็จะแตก แตกอย่างเงี้ยค่ะ แตกกิ่งแตกช่อมาให้เรากินไม่หวัดไม่ไหว เมื่อคืนป้ากิ๊กลวก ผักโขมจานหนึ่งนะคะ ไม่มีใครช่วยกิน ก็ ไม่ได้กินแต่ผักกันเนาะก็ทำพะโล้ด้วยทำพะโล้เป็ดด้วย เสร็จแล้ว คุณลุงจะอิ่มข้าวแล้ว ก็เลยบอกคุณลุงว่าโอ้โหผักโขมไม่มีใครกินเนี่ยเอ๊ะ แย่คุณลุงว่าคุณลุงพักนี้หน้าตาแจ่มใสผิวดีจังเลยไม่เหี่ยวไม่ย่นสงสัยเป็นเพราะกินวิตามินซีกับ ผักเยอะเนาะคุณลุงจะอิ่มข้าวแล้วค่ะกินผักกินผักโขมหมดจานเลย <laughs> กินผักโขมป้ากิ๊กหมดจานเลย ถ้าไม่พูดเกือบไม่หมดค่ะ แต่วันนี้คงไม่กินผักแล้วมั้ง เก็บไปเฉยๆไว้พรุ่งนี้ค่อยทำ <laughs> อ่ะทีนี้มาดูพริกค่ะ ดูพริกป้ากิ๊กเห็นไหม กำลังแตกช่อแตกดอก ไอ้ที่ไม่แตกแก่แล้วก็ตัดแต่งกิ่งเขากำลังจะโผล่ใบเล็กๆผลิใบออกมาแล้วเนี่ย อันนี้คือการตัดแต่งผักในสวน อันไหนมันแก่เราก็ไม่เอาไว้ อันไหนกำลังจะออกดอกเราก็เอาไว้ก่อน แต่งมะเขือก็เห็นไหมคะ ตัดจนหมดเลยนะ โกลนเลยนะใบออกมาละ เดี๋ยวสักพักก็จะมีดอกตามมา อันนี้คือการตัดแต่งผักในสวน โอ้โห พริกต้นนู้น พริกต้นนี้ก็ออกดอกเยอะเลยนะคะ อ่า ลองจับดูสิ กำลังออกดอกขาวโพลนเลย อันนี้ก็พ่นฮอร์โมนให้เขา แต่ว่าถ้าพวกที่จะออกดอกเราอย่าไปใส่น้ำหมักไอ้น้ำสกัดพืชสดอย่างนั้นไม่ใส่นะคะ ใส่เฉพาะที่กินใบแล้วก็ที่ยังไม่มีดอก แต่ถ้าผลิดอกอย่างนี้เราต้องใส่ฮอร์โมนที่มี ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมค่ะ คือผักผลไม้ต่างๆ วันนี้ก็พาท่องสวนละ เอาแค่นี้ก่อนกันแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ไม่ปลูกผักก็เลยอยาก ให้ดูน้ำหมักแค่นั้นแหละ แล้วก็ว่ามันงามยังไงก็พาดูแล้วเนาะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าใครยังไม่ทำย้อนดูคลิปของป้ากิ๊ก สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ